สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกซาเนลเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย เหมียวแปดแปดแปดเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเลยก็มาเล่นเกมอันกิเลนหน่อยเนาะครับเนาะมาลุยเลยละกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะมาครับผมก็จะพามาถังเกมอันกิเลนหน่อยนะครับบ่ได้มาเล่นโดนอีหลีครับผมเกมนี้มา ใส่สุดเลยนะครับเบ็ดสองพันไปเลยนะครับใจใหญ่เทอร์โบ มา พันรอบ เออเออนะครับผม <laughs> ก็มาเบ็ดสองพันอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะก็อยากเห็นค่าย PG แตกล้านนะครับผมนะสักคลิปสองคลิปนะครับว้านะ ตั้งแต่เรียนมานะครับเข้าโบนัสเบ็ดสองพันนะครับแตกบ่เกินแสนจักคลิปเลยครับพี่น้องเอ้ย แห่งเบ็ดสูงแห่งใจยากครับผมอีเหลีย ว่าจะเป็นค่ายพีพีนะครับผมเบ็ดสองพันนี่เฮ้ยเป็นล้านนะครับผม อ่ะมาดูเชิงกิเลนน้อยหน่อยละกันนะครับว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะครับผมนะ โอ้ย ก็ยังกึดกึดกัดกัดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับ ขี้มุกตันดังนะครับผมนะขี้มุกตันดัง <laughs> ของแท้ได้สิบอก <laughs> ช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไข้ครับพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้ออกไปไสนะครับผมนะออกไปบ่ได้นะครับผม สภาพยังบ่เต็มร้อยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ๋อ มันก็ดูดเอาดูดเอาเถอะวะ ปั่นไปครับผม มีเท่าไหร่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ บ่ว่าได้บ่ว่าเสียลงให้เบิ่งเบิดนะครับผม บ่มีเรียกแล้วอืม เล่นสดภาคสดไปเลยนะครับผม ก็สังเกตดูคลิปได้นะครับผมนะเริ่มยาวขึ้นแล้วนะครับแต่ก่อนว่าคลิปผมสั้นนะครับผมนะเดี๋ยวนี้เตี้ยนะครับผม <laughs> สิบกว่านาทีได้นะครับผม ภาคจนเสียงแหบเสียงแหงเบิดแล้ว ตอนนี้ทุนเฮาก็หายไปเครื่องทางแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดูดเอาดูดเอาเลยนะครับผมนะ ดูดตะพึดตะพือนะครับผม ดูดแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ อุ้ยผักเต็มจอเอฟกันสิครับผม ฟังเสียงฟังเสียงลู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  ก็หวังอย่างเดียวนะครับผมนะเข้าโบนัสเบ็ดสองพันให้ได้นะครับผม ก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับถ้าเข้าโบนัสแล้วก็ลุ้นกันอีกทีนะครับว่า จะแตกถึงล้านไหมนะครับผมนะ ย่างขี่ไล่กับพันเท่าเถอะไปนะครับผมเนาะเออ จากสองร้อยเท่าก็ได้ไป สองร้อยเท่าเนี่ยก็สี่แสนหมดเลย เบ็ดสองพันเนาะ แต่ว่าเหรียญม้านี่ก็แตกบ่เกินแสนจักคลิปก็เปียวน้องนะเบ็ดสองพันเนี่ยนี่ แต่ว่ามันก็พอได้อยู่แหละครับพี่น้องเอ้ย เหรียญ เหรียญเบ็ดใหญ่นะครับมันก็ได้ไวนะครับผมนะ มันก็ได้ไวขึ้นไวนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงเวลาแหละครับพี่น้องเอ้ย เอาละครับผมไว้แตกสองด้วยนี่ ไว้แตกไว้แตกไว้แตก เฮ้ย ก็เสียงกึดกาดกึดกาดยังไงก็ขออภัยทีเด้อนะครับผมนะเป็นหวัดเป็นไข้เป็นขี้มูกตันดังนะครับผม ขี้มูกตันหูดังนะครับ <laughs> เอาละเฮ้ยไว้แตกยาวๆแบบนี้มาก็ไต่ก็สิครับผม เออแตกบางหน่อยบางแง่ก็เตรียมเคียงไว้ก่อนล่ะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิบ่ได้เตรียมเคียงนะครับผม อันนี้เบิ่งจากสถานการณ์ล่ะก็สิเบิดเอ้ยเรือสวยงาม ไว้แตกเออมาวายาวๆแตกแบบนี้อึ๊บ ไปกันแล้วครับพี่น้องเอ้ย ล่าโบนัสยาวกันไปของเทียแน่นอนนะครับผมนะ ก็ถือว่า ดูดเยอะเหมือนกันนะครับ เขาต้องคิดไว้ในใจจังซี่พี่น้อง มันต้องมีอย่างเสือไผ่เขาเนี่ยๆเลยนะครับผมนะเขาต้องคิดจังซี่แล้วเขาสิมีกำลังใจในการปั่นนะครับพี่น้องเลย <laughs> มันสิมีอย่างมาเสือไผ่เขาเนาะนะครับผมนะ เฮ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องโบนัสลงแล้วนะครับผม มาแล้วโบนัสเบ็ดสองพันของเฮา ปึ้งปึ้ง เอาละได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นะครับผม ได้มาทั้งเบิดเก้าสปินนะครับคอมโบเพิ่มตัวคูณเทือละสองมาลุยมันลวดนะครับผม ถ้าเบิ้งนะโบนัสเบ็ดสองพันนะมันจะแตกได้ซ้ำไหนนะครับ สี่ร้อย <laughs> น้ำตาจะไหลเออได้เพิ่มหนึ่งสปินนะครับ เฮ้ยจะมาแตกเบาแท้ โอ้แตกเบาโพดจังเสีย โอ้ตาย คือเบ็ดสองพันไม่ค่อยจ่ายเลยนะครับผมนะพูดตรงๆเลยนะครับ อ่าได้เพิ่มหนึ่งสปินก็ยังดีนะครับผม เฮ้ยสิบช่องหนึ่งสิบช่องหนึ่งสิบสิบสิบสวยงามมา บักเข้าไปนะครับสี่หมื่นสี่หวานเจี๊ยบนะครับผม อู้ตัวจีน่าจะมาเนาะ เอาบางนี่กำลังวันก้อนตัวนะครับกับเขาครับกับเขาสวย ได้อยู่ เฮ้ยตัวเคเต็มจอเลยไอ้ก็สิครับผมแตกแสนเลย ได้อยู่ได้อยู่มาอยู่มาอยู่กันตรงนี้กับบังก็ใบนะครับผมมีไหมเอ่ย ตัวเคมาครับผม เฮ้ยคิวหนึ่ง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 โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอ้าบางนี่ก็ซูเปอร์กับเข่าครับกับเข่าสวยงาม เฮ้ยกิเลนน้อยแตกเกินแสนพี่น้อง กิเลนน้อยแตกเกินแสนนะครับ ก็ bet สองพันนะครับจบไปที่แสนเจ็ดนะครับก็เกือบร้อยเท่านะครับแต่ยังบ่หอดร้อยเท่าพอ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  อ่ะขอขยับไปที่ bet สี่ร้อยแล้วกันนะครับมา ซื้อโบนัสที่สามหมื่น ไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ bet สี่ร้อย อุ้ย ถ้า ถ้า combo ต่อเนื่องมีแตกเยอะเหมือนกันนะครับ bet สี่ร้อยนี่ อ่าได้เพิ่มหนึ่ง spin นะครับ อยากเห็นแบบ bet bet สองพันแตกแบบพันเท่าอ่ะพี่น้องเลยอีหลีเด้อ เอาละครับผมคุณเริ่มไหลแล้วครับผมบาทที่เหนียว คุณไหลคุณไหลสวยบักก็ไปนะครับผม เฮ้ยมาอยู่ด้วยครับกิเลนหน่อยไหมมาอยู่มาอยู่มาอยู่ เฮ้ยคิวมาอีกครับพี่น้องบักก็ไปนะครับผม ตัวคูณเขานี่ที่เริ่มไหลขึ้นไหมเรียบร้อยเลยนะครับ เอ้าบางนี่กำลังวันก้อนตัวนะครับกับเขาครับกับเขา มา <coughs> เฮ้ยใส่งานเนี่ยคูณสิบเก้าเมีย เฮ้ยใส่งานเนี่ยใส่งานเนี่ย โอ้ยพี่ดอกเลยอย่าบอกว่าเจ๊งเนี่ย แต่ว่ามีแววนะครับมีแววจะเจ๊งสูงนะครับผม <laughs> เฮ้ยได้เยอะได้เยอะเนี่ย แพ้ รางวัลก้อนตัวนะครับกับเขาครับกับเขา เจ๊งมาพี่น้องเจ๊งไปหมื่นกว่านะครับ อ่ะจังไม่แล้วกันเนาะ อีกสามหมื่น ไปนะครับผมมายังไงก็ได้อยู่นะครับผมนะก็ ก็ถือว่าขี่ได้ปานใดนะครับก็ถือว่าได้อยู่แหละครับพี่น้องเอ้ย ได้อยู่แปดหมื่นนะครับ อยากเห็นแบบคูณแบบเจ็ดสิบแปดสิบจังเสียเมีย บ่เคยเล่นหวดจักเทียเลยครับผมเกมไข่พี่จีนี่ ตัวคูณหลายกับบ่ใจนะครับ <laughs> เพียงสั้นไปอีกเดียว มาอยู่แพ้ มีต่อมีเตียนไหมเอ่ยเอาได้อยู่พี่น้องเอ้ยแพ้ เอาได้อยู่ครับผม แพ้ แตกแบบพอพอแพ้แพ้ <laughs> ตัวคิวน่าจะมาช่องหนึ่งเนาะ รางวัลก้อนตัวนะครับกับเขาครับกับเขา เคเคเคตัวเค อุ้ยน่าจะเป็นตัวเคนะครับ เฮ้ยช็อตนี้ช็อตนี้ก็ไอ้เก็สิครับผม มีไหมเอ่ยอุ้ยดอกดีพี่น้องเอ้ยบักก็ไปนะครับมีต่อมีเตียนไหมเอ่ย เรียบร้อยเลยนะครับรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มเอ้าบางนี่ก็ซูเปอร์กับเขาครับกับเขา สปีดสุดท้ายแล้วครับผม โอ้บะแตกนะครับผมนะ เอาโอเคนะครับไม้นี้ก็จบไปที่สี่หมื่นห้านะครับก็กำไรหมื่นห้านะครับหักลบกบว่างหันนี่ก็ได้อยู่ไปต่ออีกสามหมื่น ไปนะครับผม เอา เพิ่มตัวคูณเทละสามด้วยนะครับรอบนี้ เก้าสปินเพิ่มตัวคูณเทละสามมา แตกไม่แตกอีกเรื่องหนึ่ง นี่แหละครับผมเวลาเฮ็ดคลิปภาคสดนะครับมันมักลิ่นไหลจังซี่ล่ะอีหลีเนี่ยเวลาลิ่นเนี่ยมักไหลแบบยาวๆเลยนะครับ คลิปก็จะดนนะครับผมนะ <laughs> เฮ้ยไหลแล้วครับผมไหลแล้วตัวคูณไหลแล้วตัวคูณไหลแล้ว เอาแล้วไงอุ้ยตัวเอน่ะสิมาเนาะ ช่องหนึ่งช่องสามนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคูณไหลแล้วครับพี่น้องเนี่ย ถือว่าคูณไหลนะครับแบบนี้ คูณสิบหกด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ยคูณไหลเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ยเอาละเอาละ โอกาสแตกเริ่มมาแล้วครับผม โอกาสแตกเขาสิมาแล้วล่ะ เว้ย แตกอยู่ได้ครับพี่น้องเอ้ยเกมกี่เล่นหน่อยนะครับผมนะแตกอยู่แตกอยู่ ถือว่าแตกอยู่นะครับ คูณยี่สิบสองใช้งานเนี่ย โอ้ยปอปอไปแปะตัวเคตัวเคเคสามเคสามสวย มาครับผมปักเข้าไปนะครับ เจหนึ่งเจหนึ่งเจหนึ่งโอ้โห รางวัลก้อนตัวไปหนึ่งทีนะครับ สปิดสุดท้ายว่ายังไง เฮ้ยเชิงจะมาดีนะครับ แต่บ่แตก บ่แตกนะครับ โอเคนะครับก็ขาดทุนไปหมื่นหนึ่งนะครับ นะใส่ตัว อีกสามหมื่นไป อุ้ยหก scatter เลยครับผมบาทที่นี่ โอ้ยหนึ่งเน้นๆนะครับผมนะ หนึ่งเน้นๆ <laughs> อ่ะเก้าสปินนะครับคูณสามเหมือนเดิม เอาแล้วไง ผัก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 ช่องหนึ่งผักช่องหนึ่งโอ้ผักหนึ่งไม่มานะครับ นี่เดี๋ยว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 บางเงี้ยก็บังก็ใบนะครับผม มีต่อมีแตนไหมเอ่ยเอาได้อยู่ครับผม ขอเจขอเจสองขอเจสองโอ้โหเจสอง เมกะกับเขาครับกับเขา ขอเลขสิบช่องสามสิบสามไม่มานะครับ คูณสิบเก้าครับผม เต็มจอโอ้โห เฮ้ยโอ้โหจบเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะสองไม้จบเหมือนเดิมเด๊ะเลยนะครับเอาอีกสามหมื่นไอ้ สองไม้โดนไปสองหมื่นนะครับ โอ้โห เนี่ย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  ผมว่าไม้นี้แตกแท้พี่น้องไง สิบสองสปินคูณสองเนี่ยผมว่าแตกแท้ ตัวคูณหน่อยๆเนี่ยมักแตกอีหลีครับผมเก็บเลย เบิ่งคลิปข่อยแต่ละคลิปยังนะครับผมเห็ดยาวยาวในช่วงนี้นะครับผม <laughs> เล่นไปเรื่อยแล้วครับผมเล่นจนว่าที่ย้อมแล้วครับผม ถ้าบ่เบิดดากก็บ่หยุดเนี่ย เล่นสล็อตแบบเล่นเล่นให้สุดนะครับผมนะ ถ้าจะหวังเอาจริงๆคือต้องเล่นให้สุดนะครับ แล้วแล้วมันจะมีลูกสนุกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบลูกอภินิหารนะครับพี่น้องเนี่ย ลูกรุ่นนะครับผมนะ เอาแล้วไงเริ่มสวยแล้วครับผมบาทที่นี่ เริ่มสวยแล้วครับผม เริ่มจะสวยแล้วนะครับผมนะ ก็ถือว่ามาอยู่นะครับ สำหรับกิเลนน้อยนะครับผมนะก็ บ่ถือว่าเกลือปันใดนะครับผมนะก็ เจ็บเจ็บอยู่ครับผมแต่ว่ามันเจ็บหน่อยนะครับผมนะก็ถือว่าแตกอยู่ครับผม เพราะไปได้อยู่ เอาบางนี่กำลังวันก้อนตัวนะครับกับเขาครับกับเขา เพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับ อาจบไม้นี้ยังไงก็ต้องพอแล้วนะครับผมนะก็เล่นมาโดนเตือบแล้วนะครับผมนะ ก็พอได้รู้สันรู้ซึงนะครับเนาะว่าเขาสิไปเล่นเกมไหนดีนะครับมือนี้ก็ กิเลสหน่อยก็พอได้อยู่ครับผม พอได้อยู่เด้อล่ะกิเลสหน่อยก็ได้ <laughs> รางวัลก้อนตัวนะครับกับเขาครับกับเขาเลยนะครับ โอ้ยเรียบร้อยครับผมเจ๊งอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับก็จบไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ต้องยอมนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมกิเลนหน่อยเนาะครับเนาะอ่ะครับผมก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับก็กำไรแสนเอ็ดนะครับก็ปะแยกย้ายกันครับพี่น้องเอ้ยได้แล้วครับไปไผไปมันส่วนตัวเนาะครับเนาะบ๊ายบายขมุย